เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางอีกหนึ่งทีมแกร่งอย่างทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนจะลงเอยด้วยชัยชนะแบบขาดลอยของทีมเราถึง 5-1 เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ทีมของเราเรียงหน้ายิงกันแบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียว เพราะแม้ว่าทางทีมเยือนอย่างทางสเปอร์ของทางอังเต้ปอสเตโคกรูนั้นจะมีการมากระตุกหนวดหงส์ด้วยการทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อนแต่หลังจากนั้นเกมก็ตกเป็นของทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตอย่างแท้จริง เมื่อเรามาได้ประตูตามตีเสมอจากทางหลุยส์ดิอาซก่อนจะแซงนำด้วยผลงานของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์โคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาลาและปิดท้ายด้วยการทำเข้าประตูตัวเองของทางเดสตินีอูโดกี้ดาวเตะของทางสเปอร์เอง นั่นทำให้ทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้แบบถล่มทลายถึง 5-1 แล้วมันก็ยังเป็นการส่งให้ทางลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย อย่างไรก็ตามหนึ่งในนักเตะที่มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดในการแข่งขันเกมนี้ก็คือตัวของทางกักโปซึ่งระหว่างการที่เขาเฉลิมฉลองประตูดังกล่าวข้างต้นนั้นตัวของเขาเองก็มีการถอดเสื้อแข่งขันของทางสโมสรเราอยู่ซึ่งแสดงให้เห็นเสื้ออีกหนึ่งตัวที่อยู่ข้างในซึ่งก็มีการเขียนข้อความอยู่ไว้บนกลางหน้าอกว่าผมเป็นของพระเจ้า หากเพื่อนๆจำกันได้เสื้อในลักษณะและข้อความดังกล่าวข้างต้นนั้นก็เป็นแบบเดียวกันเด๊ะๆกับที่ทางริคาโด กาก้าอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานและทางทีมชาติบราซิลเคยสวมใส่ที่ซึ่งเขาก็มีการถอดเสื้อของทางมิลานออกย้อนกลับไปในเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2007 ที่พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราได้ในเกมรอบชิงดำที่กรุงเอเธนส์ อย่างไรก็ตามจากการถอดชุดแข่งขันของทางลิเวอร์พูลออกดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ทำให้ทางกักโปถูกใบเหลืองเตือนจากทางผู้ตัดสินแต่ล่าสุดเรื่องราวมันดูเหมือนว่าจะไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้น เพราะทาง Daily Telegraph สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าในตอนนี้ตัวของทางกักโปอาจจะถูกลงโทษเพิ่มเติมจากการกระทำดังกล่าวข้างต้นของเขา เพราะทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ได้มีการออกกฎห้ามไม่ให้นักฟุตบอลถอดเสื้อเพื่อโชว์เสื้ออีกตัวหนึ่งที่มีสโลแกนหรือข้อความอยู่ด้านในนั่นเป็นการละเมิดกฎข้อที่ 4 ของพวกเขาทำให้มันเป็นที่คาดหมายกันว่าตัวของทางกักโปน่าจะถูกลงโทษเพิ่มเติมตามมาในอนาคตอันใกล้นี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากการที่มันจะทำให้ทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยที่ 2 ในรอบ 5 ปีหลังสุด หลังจากทีมของเราก็เพิ่งจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาได้แบบหมาดๆในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ตอนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรายังกุมบังเหียนอยู่ ขณะเดียวกันมันยังสร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นไปพร้อมกันด้วย เพราะการคว้าแชมป์ของทีมเราในฤดูกาลนี้ มันยังเป็นการผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้รวมเป็นสมัยที่ 20 แล้ว และมันก็ทำให้ทีมของเรากลายมาเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ได้แชมป์ลีกสูงสุดเยอะที่สุดเท่ากับสถิติของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วอีกด้วย ล่าสุดทางวินนี่โอคอนเนอร์นักข่าวจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการโพสต์อัปเดตที่แสดงให้เห็นเลยว่า หลังจากทีมของเรายืนยันการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้ว เราก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของทาง The Champions Wall ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าสนามแอนฟิลด์แล้วก็มีการระบุถึงแชมป์ต่างๆที่ทีมของเราทำได้ ซึ่งจากเดิมที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 19 สมัยก็ถูกปรับขึ้นมาเป็น 20 สมัยแล้ว แล้วหากเราเข้าไปดูในรายละเอียดก็จะเห็นได้เลยว่า ในส่วนของแชมป์รายการอื่นๆที่ทีมของเราเคยคว้ามาได้ก่อนหน้านี้ก็ประกอบไปด้วยแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 6 สมัย แชมป์ FA คัพ 8 สมัย แชมป์ยูฟ่าคัพหรือแชมป์ยูโรปาลีกณปัจจุบัน 3 สมัย แชมป์ลีกคัพหรือแชมป์คาราบาวคัพ 10 สมัย แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ 4 สมัย และแชมป์ยูฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือแชมป์สโมสรโลก 1 สมัยด้วยกัน ทั้งนี้มันก็เป็นการตอกย้ำอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งและเรียกได้ว่าตอกย้ำความเป็นทีมที่เป็นเต้ยอันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษอย่างแท้จริง เมื่อหากเรานับรวมแชมป์ระดับเมเจอร์ทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้ามาได้รวมกันบนแชมเปี้ยนวอลเราสามารถคว้าแชมป์น้อยใหญ่มาได้แล้วถึง 54 รายการ ไม่นับรวมการแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่มองว่ามันเป็นเพียงแชมป์การกุศลเท่านั้นซึ่งเมื่อมองรวมสถิติทั้งหมดก็พบว่าทีมของเราก็เป็นแชมป์ที่สามารถจะคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มาครองได้สูงที่สุดตลอดกาลด้วยเช่นเดียวกัน ไหนๆก็พูดถึงการแข่งขันในฤดูกาลนี้ที่ดูเหมือนว่าจะจบลงไปแล้ว แม้ว่ามันจะเหลือเกมการแข่งขันอีกถึง 4 นัด หลังจากเราสามารถที่จะผงาดคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ในการแข่งขันนัดที่ 34 แล้วในตอนนี้หลายต่อหลายคนก็มีการมองไปที่อนาคตข้างหน้าแล้วสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าหรือในซีซั่น 2025 ถึง 2026 หลังจากที่เราค่อนข้างจะมั่นใจได้แล้วว่าในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ลิเวอร์พูลน่าจะมีการขยับขยายตัวค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบรรดานักเตะหน้าเก่าที่อยู่ภายในทีมของเราบางคนที่อาจจะจำเป็นต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งถึงบรรดานักเตะใหม่ที่จะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราตามมาซึ่งทำให้มันน่าจะกลายมาเป็นซัมเมอร์ที่ค่อนข้างจะวุ่นวายสำหรับสโมสรของเราเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีการประกาศยืนยันออกมาแล้วสำหรับเกมการแข่งขันนัดแรกที่เรียกได้ว่าจะเป็นนัดเปิดซีซั่นของเราอย่างเป็นทางการเลยสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าซึ่งมันจะเป็นการแข่งขันในศึก FA Community Shield ซึ่งทีมของเราจะไปทำการแข่งขันในรายการดังกล่าวในฐานะแชมป์เก่าของพรีเมียร์ลีกซึ่งจะฟาดแข่งกับทีมแชมป์ FA คัพในการแข่งขันฤดูกาลนี้ซึ่งก็หมายความว่าคู่แข่งของเราจะเป็นหนึ่งใน2ทีมระหว่างทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พวกเขาจะทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของศึก FA คัพกันในวันที่ 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามหากเราจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วพรีเมียร์ลีกเองก็มีการประกาศยืนยันการแข่งขันในฤดูกาลหน้าว่าจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมซึ่งก็หมายความว่าเกม Community Shield ในฤดูกาลหน้าซึ่งปกติแล้วมันจะเริ่มต้นก่อนการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 1 สัปดาห์ก็น่าจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมนั่นเองแม้ว่ามันจะยังไม่ได้รับการประกาศยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการและยังไม่มีเวลาคิกออฟออกมาอีกด้วย แต่สิ่งที่ค่อนข้างจะแน่ชัดเลยก็คือการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นก็จะทำให้ทีมของเราได้กลับมาลงเล่นที่สนามเวมบลีย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษเลยก็ว่าได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง พอแรกเริ่มเดิมทีนั้นสตาร์ดังของทีมเรามีถึง3รายที่พวกเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แต่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็น2จาก3คนดังกล่าวข้างต้นที่มีการจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไล่มาตั้งแต่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีการเปิดหัวก่อนเพื่อนด้วยการต่อสัญญากับทีมของเราออกไปอีก2ปีด้วยกันก่อนที่อีก1อาทิตย์ให้หลังตัวของทางเวอร์กิลฟันไดปะกลังกัปตันทีมของเราก็จะมีการต่อสัญญาตามมาด้วยสัญญาที่มีการผูกมัดเขาไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2027 นั่นหมายความว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นมันเหลือแค่ตัวของทางเทรนต์คนเดียวที่ยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปท่ามกลางกระแสข่าวลือออกมาค่อนข้างจะหนาหูเลยว่าตัวของเขาเกิดความลังเลมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับหลังจากเห็นเพื่อนร่วมทีม2คนดังกล่าวมีการต่อสัญญาออกไปและสโมสรที่เขาตั้งใจจะย้ายไปลงเล่นด้วยตั้งแต่แรกอย่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเองก็ฟอร์มตกลงไปและมีโอกาสที่จะคว้าน้ำเหลวในฤดูกาลนี้หลังจากตกรอบในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมือของอาร์เซนอล ชวดแชมป์โคปาเดลเรย์ด้วยน้ำมือของทางบาร์เซโลนาแถมการแข่งขันในศึกลาลีกาพวกเขาก็ส่อแววว่าอาจจะเสียแชมป์ให้กับทางบาร์เซโลนาด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการออกมาเกลี้ยกล่อมตัวของทางเทรนต์ให้เจ้าตัวเลือกเปลี่ยนใจและอยู่กับสโมสรของเราตามเพื่อนร่วมทีมอย่างทางซาร่าและฟานได ในตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดเลือกที่จะอยู่กับทีมของเราต่อไปนะกักโปกล่าวให้สัมภาษณ์ระหว่างที่เขาไปตอบคำถามของทาง LFC TV หรือทีวีอย่างเป็นทางการของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา นอกจากนี้ตัวของผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็จะอยู่กับทีมของเราและต่อยอดความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะ จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางกักโปอันที่จริงแล้วเขาก็ไม่ใช่คนแรกที่มีการออกมาสนับสนุนให้เทรนต์เปลี่ยนใจและเลือกอยู่กับทีมของเราต่อไปหลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีทั้งนักเตะปัจจุบันและอดีตนักเตะของเราหลายคนที่มีการออกมาสนับสนุนเทรนต์ในแนวทางนี้ด้วยเหมือนกัน ในก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นการขยับเขยื้อนของเจ้าตัวเองในสื่อสังคมออนไลน์ที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาและทำให้มันเกิดทฤษฎีสมคบคิดตามมาแบบไม่เว้นแต่ละวันกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาเองมีการโพสต์ข้อความตอนที่เขาลงสนามมาเป็นตัวสำรองและซัดประตูชัยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้มาได้1-0ด้วยการที่เขามีการโพสต์ภาพของตัวเองขณะกำลังฉลองประตูดังกล่าวและมีการเขียนแคปชั่นประกอบภาพเอาไว้ว่า Special Moment หรือช่วงเวลาที่แสนพิเศษซึ่งนั่นก็เป็นข้อความเดียวกันกับที่ทางเวอร์กิลฟานไดเลือกใช้ตอนที่เขามีการประกาศการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป นั่นทำให้มันมีการตั้งทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาเลยว่าตัวของทางเทรนต์ต้องการจะส่งสัญญาณถึงการที่เขาจะเปลี่ยนใจในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปหรือไม่อย่างไรกัน ล่าสุดหลังจากที่ตัวของทางเทรนต์เองก็เพิ่งจะได้รับโอกาสกลับมาลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในการเผชิญหน้ากับทางท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมและไม่สามารถที่จะลงสนามในเกมนี้ได้ นั่นทำให้เราได้เห็นตัวของทางเทรนต์ลงสนามแบบเต็ม 90 นาที แถมเจ้าตัวก็ยังมีการฉลองแบบสุดเหวี่ยงกับทีมของเราหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวที่ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ ล่าสุดหากเราไปส่องในอินสตาแกรมส่วนตัวของทางเทรนต์เอง เขาก็มีการขยับตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยการโพสต์เซตภาพของเจ้าตัว ขณะกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ร่วมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขา และสิ่งที่ทำให้มันน่าจับจ้องมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวที่เขาได้เขียนเอาไว้ว่า เพื่อเมืองและเพื่อแฟนบอลก่อนจะปิดท้ายเป็นอีโมจิรูปหัวใจ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวในครั้งนี้ของเขาเองก็ถูกทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดหยิบฉวยไปโพสต์ต่อในหน้า X ส่วนตัวของเขาด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทาง Empire of the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะกันบ้าง เมื่อพวกเขามีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพิ่งจะทิ้งคำบอกใบ้ครั้งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับการที่เจ้าตัวอาจจะยูเทิร์นเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูล แล้วเมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่าทาง Empire of the Kop ก็มีการเชื่อมโยงกับการที่ตัวของทางเทรนต์เอง มีการโพสต์คลิปวิดีโอระหว่างที่เขากำลังร่วมฉลองแชมป์อย่างสุดเหวี่ยงกับบรรดาเพื่อนร่วมทีม และสตาฟโค้ชของทีมเราอยู่ในห้องแต่งตัวหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จลงใน IG Story ส่วนตัวของเขาเอง แล้วหากเราขยับมาดูปฏิกิริยาของแฟนบอลในสนามหลังจากก่อนหน้านี้ พวกเขาบางส่วนก็มีการพยายามที่จะขับไล่เทรนต์ออกจากสโมสรของเราไปด้วยซ้ำแต่หลังจากที่ทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ แล้วเราก็ได้เห็นภาษากายของทางเทรนต์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจากในช่วงก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะการที่เขาเองก็มีการเข้าไปร่วมเฉลิมฉลองกับบรรดาแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ของเราด้วย จึงทำให้บรรดาเดอะค็อปเองก็มีการร้องเพลงเรียกชื่อของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกมา เพื่อเป็นการเรียกร้องให้เขาเปลี่ยนใจและยอมอยู่กับสโมสรของเราต่อไป ทีนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าจากสัญญาณทั้งหลายทั้งมวลทั้งจากฝั่งตัวของนักเตะเอง และฝั่งแฟนบอลที่ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ มันจะทำให้เขามีการตัดสินใจในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป หรือไม่อย่างไรกัน แม้ช่วงก่อนหน้านี้มันจะดูเหมือนว่าตัวของนักเตะค่อนข้างจะมีความแน่วแน่เกี่ยวกับเรื่องการย้ายไปร่วมทีมซานเตียโกเบนาบิวก็ตามที แต่เหตุการณ์มันสามารถที่จะพลิกผันไปได้แบบรายวันกันเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ก็ยังคงเกาะติดเรื่องราวอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้จะมีผู้บริหารคนสำคัญของทีมเราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั่นก็คือในรายของทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรของทีมเราจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนั่นเอง หลังจากเขาก็มีการเดินทางมาเข้าชมเกมการแข่งขันที่สนามแอนฟิลด์ของเราด้วยตัวของเขาเองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วหลังจากที่ทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้แบบขาดลอยถึง 5-1 เหนือทางท็อตแนมฮอสเปอร์เราก็ได้เห็นภาพของทางเฮนรี่เองมีการเข้าไปสวมกอดและพูดคุยกับทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราซึ่งเป็นภาพแบบเดียวกันกับที่เราเคยเห็นกันมาแล้วสมัยที่ทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลอย่างกลุ่มบังเหียนอยู่ ทว่านอกเหนือจากการที่ตัวของทางเฮนรี่มีการเข้าไปพูดคุยกับสล็อตแล้วอีกหนึ่งคนที่เขามีการเดินเข้าไปพูดคุยด้วยเป็นการพิเศษก็คือตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเนื้อหาสาระที่พวกเขามีการพูดคุยกันคืออะไรแต่ทางนิโคลาฮิกกิ้งนักอ่านปากชื่อดังก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษและก็แกะรอยบทสนทนาระหว่างพวกเขาทั้งสองคนแบบรายคำกันเลยทีเดียว ไล่มาตั้งแต่ตัวของทางเฮนรี่ที่เป็นคนเปิดบทสนทนาก่อนเลยว่า นายเงียบมาตลอดเลยนะนายคิดเห็นอย่างไรกันก่อนที่ตัวของทางเทรนต์จะมีการตอบว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเหตุมีผลนะจากนั้นเราก็ได้เห็นปฏิกิริยาของทางเฮนรี่ที่ยกมือขึ้นมาตบบ่าเทรนต์และมีการพูดต่อไปว่าเราต้องการให้นายเลือกสิ่งที่เหมาะสมก่อนที่เทรนต์จะมีการตอบว่าใช่เลยแน่นอนที่สุดครับและเฮนรี่ก็มีการพูดต่อไปอีกว่าขอให้เลือกแนวทางที่ดีที่สุดและอย่าตัดสินใจแบบตื่นตระหนก โดยที่ตัวของทางเทรนต์ก็มีการตอบว่าผมควรจะตัดสินใจแล้วใช่ไหมซึ่งทางเฮนรี่ก็มีการตอบกลับเป็นประโยคสุดท้ายว่าแน่นอนที่สุดก่อนจะมีการชี้ไปที่แฟนบอลและมีการพูดต่อไปว่าเราต้องให้พวกเขาได้รับทราบด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้นอกเหนือจากอนาคตของนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง เพราะหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ก็คือผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและคนที่มีกระแสข่าวลือหนาหูมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางมิลอสเคอร์เกสสตาร์ดังของทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธ เพราะนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางอาเซตอักมามาอยู่กับบอร์นมัธย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 ในสนนราคา 15 ล้านปอนด์เขาเองก็สามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันและได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปซึ่งทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองก็คือทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเองหลังจากทางริชาร์ดฮิวจ์เป็นคนไปซื้อตัวเขามาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกก่อนที่ปัจจุบันเขาจะย้ายมานั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการกีฬาของทางลิเวอร์พูลของเราอยู่ด้วย ล่าสุดหลังจากที่เห็นทางลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างมีสไตล์สุดๆและเป็นการถล่มคว้าชัยชนะเหนือทางท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้แบบขาดลอยถึง 5-1 เราก็เห็นการขยับตัวของตัวเคอร์เคสเองในหน้าสื่อสังคมออนไลน์ของเขา อันที่จริงแล้วเราก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าตัวของทางเคอร์เคสมีความสัมพันธ์และเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีและในอีกฐานะหนึ่งก็เป็นมิดฟิลด์คนสำคัญของทางลิเวอร์พูลของเราอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้ตัวของเคอร์เคสมีการโพสต์ภาพคู่ของตัวเขากับทางโซบอสไลลงในหน้า X ส่วนตัวของเขาพร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวในการร่วมแสดงความยินดีถึงการผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ด้วย นายสมควรได้รับมันแล้วเพื่อนรักรักนะและก็มีการใส่อีโมจิเป็นรูปหัวใจสีแดงและอีโมจิเป็นรูปปรบมือปิดท้าย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ